คแหม่มคนข้อเลขเด้อปู่เด้อ
อ่า ยินดียินดี แล้วก็
ค่ะ
รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รับการติดต่อมาจากแอดมินพรพารวย
ค่ะ คือฮอดแต่มื้อวานนี่พุ่นค่ะปู่
แล้วก็ อ่า แล้วก็แอดมินทุกๆคนเด้อทุกๆช่อง
ค่ะนมัสการค่ะ
อ่า
ค่ะ
ปู่
ที่ไม่ได้เอ่ยนามก็
นมัสการค่ะปู่
อย่าได้เสียใจที่ไม่ได้เอ่ยนาม
ค่ะ
ก็ยังจำไม่หมด
ค่ะ ค่ะปู่
จำไม่ได้หมด
อืม
งวดเมื่อกี้เป็นยังไงแอดพรพารวย
ค่ะพาแต่หมู่รวยอยู่ปู่แต่เจ้าของสิบ่มีเงินเติมน้ำมัน
เออ ก็แม่นอยู่แต่ว่าก็คือว่านี่แหละเอ้าคนทำ จิตอาสาเนาะออกหาเพื่อคนส่วนรวมเนาะก็จั่งซั้นล่ะ
ค่ะ ค่ะปู่จักมื้อหนึ่งมันสิหนุนขึ้นมาดอกเนาะปู่เนาะ
นี่มันต้องมีแท้มื้อนั้นต้องมีเป็นมื้อของเราคนอ่าดวงอาทิตย์มันบ่ขึ้น
ค่ะ
มื้อเดียวลงมื้อเดียวดอก
ค่ะปู่สาธุค่ะ
เห็นบ่ ว่าเลขมันเข้ามาตั้งแต่พุ่น เก้าหกสี่ เก้าหกหนึ่งมันเข้างวดเมื่อกี้ว่าเอาอีกละเห็นบ่เกือบบ่โทรหากัน
ค่ะ อืม
วิ่งศูนย์บนเนาะโอ้พิลึกพิลั่นบ่คือบ้านคือเมืองเพิ่น
ค่ะปู่ ค่ะ
ศูนย์บนผู้เดียวโคโลออกอีหลีศูนย์เจ็ด
ค่ะ
ตัวเน้นจ้อย
ค่ะ
แห่งย่านเน้นผิดตัวอยู่ก็ว่า
ค่ะ
อันเน้นผิดตัวก็ขอให้มีตัวถูกเนาะว่าซั่นดอก
<chuckles> ค่ะค่ะใครอยู่ปู่เน้นศูนย์เจ็ดก็ออกศูนย์เจ็ดโลดค่ะ
เออแต่ว่าคันมันไปออกศูนย์สามหรือศูนย์สี่นี่ก็ก็ถือว่าถือคือเก่าแต่ว่าเน้นผิดเนาะแม่นบ่
ค่ะปู่
แต่อันนี้มันก็อืม ก็ต้องยอมรับความเป็นจริงล่ะแม่น
ค่ะ
ให้ถูกตรงเป๊ะก็บ่ขอหลงระเริงตัวเองล่ะ ก็อยู่ในอาการสำรวมอยู่อ้าวงวดนี้เฮามาว่ากันไปต่อ
ค่ะ
ให้เข้าหรือสิหลุดหนึ่งกรกฎาคมหกห้า
ค่ะ
วิ่งบน
ค่ะ วิ่งบน
สูงมากๆเลยงวดนี้เลขของปู่อย่าตกใจนะ
ค่ะ
แปดวิ่งบนแปด
ค่ะปู่
วิ่งล่าง เก้า
ค่ะ มันสิบ่มาคู่กันบ่ล่ะปู่
ก็ไม่แน่พลิกแพลงล่องเบิงฉลาดแล้วก็เฉลียวไปนำ
ค่ะ
แต่นี่แสดงมาเป็นตัววิ่งบางที่ก็มาจับคู่กันกับมีเนี่ยแต่ว่า บ่ได้แสดงได้บ่ได้แสดงแนวทางแปดเก้าเก้าแปดไปเลยเด้งวดนี้
ค่ะ
เอาคือนำมาเป็นเลขวิ่งเลขสูตรคำนวณมันได้มา
ค่ะ
เลขสามตัวงวดนี้ ก็มี แปด ห้า แปด
แปดห้าแปดมาปู่
อ่าแปด
C U R T
Tomorrow goodbye.
ค่ะ
คู่ที่สอง
ค่ะปู่ ค่ะ
สาม ห้า แปด
สามห้าแปด
งามเด้ปู่ว่า
ค่ะ
น้องตัวของดอก <laughs> บ่แน่เด้เจ้าจำได้บ่แอดมิน
อืม ค่ะ
หลายปีขึ้นหลังสองปีหรือสามปีที่ท่ามาจากเครื่องบินสูงๆแหม
ค่ะ
เลขล่างมันออกสามแปดหรือแปดสามเลขที่เล่าต้องหมวกแหมหมวกเล่าแหม
ค่ะ
แล้วแล้วเลขบนหกโตนั่นเป็นเพียงแค่เลขสามตัวสลับกันไปกันมาครบหกตัวเป็นรางวัลที่หนึ่งเนี่ยรู้สึกว่า
ค่ะ
สามแปดห้าสามตัวนี่น่ะกลายเป็นเลขหกตัวของรางวัลที่หนึ่งแหมสามห้าแปดแปดสามห้าอย่างนี้สิล่ะ
อืม สี่นาทีแล้วก็
อันนี้คันแม่นเป็นเลขนับเรียงกันลองเบิ่งนี่
อืม
แปดห้าแปด สามห้าแปดโอ้ยประกาศผลออกมาอันนี้อันนี้ อันนี้ เว้านัวหัวมวนซื่อดอกสมมุติว่าเป็นรางวัลที่หนึ่งมันออกเนาะ
ค่ะ สามตัวนี้เนาะปู่เนาะ
อ่ะ
สามตัวคู่กันเป็นหกตัวนี้เนาะ
ว้ายแปดห้าแปดสามห้าแปดห้องลั่น บ่มีหม่องอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ ปู่เก็บทรงให้ได้เด้อค่ะ
อ่า
คันมันออกรางวัลที่หนึ่งอีหลีนั่น
โอ้ยเก็บทรงบ่อยู่อยู่แล้วอย่างคิดว่าเทิงไห้เทิงฮ้องคือเป็นข่าวอยู่นั่นแหล้ว
ค่ะ ค่ะ ย้านปู่เก็บทรงบ่อยู่เด้อคันถูกรางวัลที่หนึ่งมานั่น
โอ้บ่เกิดขึ้นกับไผก็บ่รู้เด้เนาะมันบ่
ค่ะปู่
อ้าวบาดนี้สองตัวบน
ค่ะ
คู่แรก แปดหนึ่ง
คู่แรกแปดหนึ่ง
คู่สองแปดสาม
ค่ะปู่
คู่สาม แปดห้า
ค่ะ คู่สามแปดห้า
กันเด้ผมมีตัวกันไว้นำเด้
ค่ะ
แปดหก
แปดหกตัวกัน
ต่อมาเป็นเลขล่าง
ค่ะ
เก้าสาม
เลขล่างเก้าสาม โอ้ งวดบางอย่างมันบ่มาปู่
จับตามองเบิง
ค่ะ
มันตั้งมันตั้งตั้งวงล้อหมุนใหม่เบิดทั้งนั้นละ
ค่ะ
อ่าคู่ต่อมาเก้าเจ็ด เก้าเจ็ด
ค่ะ คู่สองเก้าเจ็ดค่ะปู่
ต่อมาคู่ที่สามหกเจ็ด
หกเจ็ด
อ่าพอมาถึงจุดนี้ขออธิบายแป๊บหนึ่ง ล่างวิ่งเก้า แล้วหกเก้าเอ้ยไอ้หกเจ็ดมันมาจากไหน
ค่ะ
ปูได้เอามาจากบักเก้าเจ็ดนี่แหละ
ค่ะ โอ้ เผื่อมันอวยหัวลงแม่นบ่ปู่
คือปู อ่าใช่ปูไม่ค่อยถนัดพูดแล้วมันก็ บ่ได้ ความแม่นชัดปานใดดอกว่าเก้ากับหกเป็นตัวเดียวกันเพราะว่าเฮาเขียน เฮาเขียนแล้วเฮาก็เบิ่งกับความแตกต่างมันก็มีมันบ่
ค่ะ
อ่าล่ะปูเรื่องความเฉลียวของ เอฟ ซี ของไทเฮานี่ล่ะของปูนำของแอดมินนำ เฉลียวว่าจังใดติเฉลียวว่า สิมีคนต้องรู้จักแต่ว่าเก่าแต่ว่าความฉลาดมีอยู่แหมมีกันเบิดทุกคนความฉลาดในตัวน่ะ แต่ว่าย้านขาดความเฉลียวเอะใจเบิ่งว่าเอ๊ะระวังเก้ากับบักหกนี่มันเลขคล้ายคลึงกันเด้อนั่นก็เลยจับให้เลยเป็นบักหกเจ็ดมานี่คือที่มาของ หกเจ็ดเด้อ
ค่ะปู่
ตัวกันเด้บาดนี้ เก้า ห้า
ตัวกันเก้าห้า
ครับ ที่นี่เมื่อได้บอกแล้วก็จะขอบอกให้หมดเลยถ่ายทอดหมดทุกตัว แหมีจักผืนกติวานให้เบิด ประตูมีจักบานกติเปิดให้เบิด อ่า สามตัวขอแสดงแนวทางความชอบเป็นส่วนตัวเด้อ
ค่ะปู่
สามห้าแปด
สามห้าแปด
เฮาสิว่าเน้นก็ได้เฮาสิว่ามักเป็นส่วนตัวก็ได้แต่ปู่ขอใส่คำว่า ปู่มักเป็นการส่วนตัวส่วนทาง
ค่ะ
เอฟ ซี เห็นด้วยเห็นต่างกับว่ากันไปตาม สิทธิเสรีภาพ ในการ
ค่ะ
ความชอบของใครของคนมันบ่คือกัน
ค่ะปู่
ที่นี่มาเลขสองตัว แปดสามแปดห้าบนชอบส่วนตัว
ค่ะ มักสองคู่เนาะปู่เนาะ
แม่นคือวังหันมักสองคูมักส่วนตัวศูนย์หนึ่งกับศูนย์เจ็ด แต่ก็ไม่ใช่แปลว่ามักตัวใดออกตัวนั้นบ่แม่นเด้
ค่ะ
บาดนี้มาเลขล่าง
คือบ่ว่าโลดปู่ คือบ่ว่าโลดมักเป็นออก คือบ่ว่าโลดปู่ สิได้มีคอนเทนต์
เอาอาจารย์ก็ อ่าอาจารย์ก็สาธุ มักเป็นออกนะแม่เนาะว่าซั่น
ค่ะ สาธุค่ะปู่ค่ะ อืม
มักมักตัวใด
ออกตัว
ออกตัว
ออก
นั้นเนาะ
นั้น
ในหัน
ปู่เนาะ ค่ะ
<laughs> เออเออ
ค่ะ
ก็บ่แน่ดอกเลขเนาะแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ เว้าม่วนเนาะปู่เนาะมันค่อยบ่
บ่ได้รู้ล่วงหน้าปู่ก็ดีแม่นแม่น
ซีเรียสเนาะปู่เนาะ
ชีวิต
อืม
เออเฮาสิให้แนวทางแบบซีเรียสผู้ฟังก็บ่มีชีวาล่ะเนาะแม่นบ่
ค่ะ ปู่ค่ะ
ช่วงเว้าได้แหม
ค่ะ
เอาเลขล่างบาดนี้มักสองตัวตัวคล้ายกันนี่แหละ
ค่ะ
เก้าเจ็ดกับหกเจ็ด
ค่ะ ปู่เก้าเจ็ดกับหกเจ็ดเนาะปู่
มักตัวใดออกตัวนั้น
อืม
เขาว่า
สาธุ
<laughs> อ่าพากันนำไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเด้อ
หลักร้อย
เอฟ ซี เด้อ
หลักร้อย
ผู้ซุ่มเงียบก็ได้มาพบพ้อเฮาอีกเช่นเคย
ค่ะ หลักร้อยแล้วค่ะปู่
โดยพามิ อ่าหลักร้อยงวดนี้ปู่ขออ่า ขอ อ่าพักไว้ก่อนจักงวดหนึ่งเด้อเพราะว่าสองงวดงวดเมื่อกี้เนี่ยหลักร้อยมันบ่เข้าแหม
โอ้ ค่ะ
ก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะ การที่เฮาเฮ็ดอิหยังอยู่กับสิ่งเดิมๆเราต้องการผลลัพธ์ที่แตกต่างมันบ่แม่นนะว่าเลยลองเบิ่งนะ
ค่ะ
งวดนี้ลองหยุดพักเลขหลักร้อยลองเบิ่งส่วน เอฟ ซี ของไทเฮา
ค่ะ
สิพากันมักหลักตัวใดในใจก็เอาสิทธิเสรีภาพกันไปเลยเอามาผนวกกันใส่
ค่ะปู่ ค่ะ
แปดกับสามมันตัวเดียวกันมันก็เลยเป็นเลขที่มาของแปดห้า
ค่ะ
แปด
อืมค่ะ
สามห้าแปดแต่ว่ามักสามห้าแปดนี่ได้
ค่ะ
ทดเต็งไอ้นี่ทดเต็งเด้
ค่ะ จัดไปเลยเนาะปู่เนาะ
หรือว่า สามตัวไปกับอ่าสามตัวไปกับเลขท้ายรางเอ่อสามตัวรางวัลที่หนึ่งนะ
ค่ะ ค่ะปู่ แอดสิไป
ไปกลับเลย
ค่ะ แอดสิไปซอกเอาหกโตพู้นล่ะปู่ ห่าเก็บทรงบ่อยู่
ว่า ขันขันมีอีหลีบ่มีส่งให้เก็บเลยนี่
ค่ะ
โอ้อีหยังสิอัศจรรย์ปานนั้นเนาะว่าหกตัวก็มีให้เห็นหกตัวไว้
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวสิไปนำ
ก็อยากลองเบิ่งอยู่แล้วผู้ใดก็ได้เนาะ
ค่ะ สิไปนำหาอยู่ปู่ ห่าฟลุก
เอ้าปัญหามันออกมาแปดห้าแปดสามห้าแปดอีหลีเฮ็ดจังได๋ล่ะแอด
ค่ะ โอ๊ย
เก็บทรงบ่อยู่ฟ้าวไปหาปู่เลย
หรือว่า หรือว่าสมมุติว่าสมมุติว่ามันบ่ออกตรงคือจังปูแสดงแนวทางมานี่ก็ดีแต่ว่าทั้งเลขทั้งสามตัวสามกับห้ากับแปดเนี่ยสลับกันจนครบหกตัวแหม
ค่ะ ค่ะ อืม
อยู่อยู่ตำแหน่งตำแหน่งใดก็ตาม
ค่ะ
แต่ว่ามันมาครบทั้งสามตัวจนครบหกตัวแหม
ค่ะ
อ่า <laughs> โอ้แต่เฮานี่หลวงปู่นี่ก็
อืม
เนาะบางครั้งบางที่ก็อยากมีรีแลกซ์แหน่จักน้อยเคร่งเด้เครียดเครียดอยู่เด้หาลังเที่ย
ค่ะปู่
มื้อเลขออกมื้อรัฐบาลประกาศผลหมู่บ้านนอนบ่หลับขอนคืนเอาโลด
ค่ะ <laughs>
อ่าเป็นหยังจังวางสั่นย้านว่าสั่นแต่งผ้าแต่งหยังเตรียมสิออกจากบ้าน
ค่ะ
อันนั้นขอใส่คำว่าพนักงานหมุนกงล้อหั่นน่ะ
ค่ะ
คือสิเข้าใจเนาะคันใส่คำนี้เนาะ
ค่ะ
สิประกาศผลเพิ่นแต่งฮอไว้แล้วเตรียมสิหนีออกจากเรือน
ค่ะ
ปกปาผลปรากฏว่าหนีบ่ทัน
ค่ะ
อ่าคนหลั่งไหลเป็นหน้ากองสลากเต็มเลย
ค่ะ
พอประกาศผลออกมาแล้วอ้าลั่นประเทศ
อืม
วิ่งศูนย์บนเนาะ
ค่ะ
บ่คือบ้านคือเมืองเพิ่นสวนกระแสสวนโลก
ค่ะ ค่ะ
วิ่งศูนย์บนบ่แม่นสำนักเดียวจ้อยที่ใดบ่ผู้เดียวที่ใดบ่
อืม
นั่นแล้ว
ค่ะ
เรื่องเกินความคาดหมายมันเป็นไปได้อ้าสุดกันว่าทันการขอรีแลกซ์จบไปเพียงเท่านี้บัดนี้ก็หันเข้ามาในขอบเรดาร์ของเฮานี่ละ
ค่ะปู่
อ่าขอให้ทุกคนจงพินิจพิจารณาให้ดีการลงทุนก็ต้องคิดเบิ่งให้ละเอียดรอบคอบถ้าลงทุนแล้วบ่เป็นตาได้ผลกำไรก็อย่าบ่บ่ต้องทุ่มหลายแต่เฮาบ่มั่นใจนำบ่แม่นว่าปู่ว่าจั่งใดก็เอาจั่งซั้นนำเบิดหรือว่าบางโตที่ปู่เน้นนี่มันอาจจะเน้นผิดโตแต่มันมีตัวถูกระหว่างหนึ่งเอ่อแปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้าหรือตัวกันแปดหกก็จะได้ประมาทมันอาจจะออกขวาซ้ายนี่เป็นไปได้ เขาก็ยังว่าปู่เป็นเพียงแค่แนวทางเป็นผู้จุดประกาย เป็นผู้ชวนออกย่างออกมาก้าวแรกก็ซื่อดอก ส่วนผู้ที่อกหัก คิดว่าศูนย์มาล่างวังหันบ่ได้นำเพิ่นบ่ได้ซื้อกลับ ก็ดี ก็สู้ต่อไปเฮาลมหายใจเฮายังมีอยู่บ่ต้องไปหวั่นหวาดหวั่นอิหยังกับอุปสรรค ที่มันบ่ทันได้มาฮอด เนาะแม่นบ่
ค่ะปู่
อ่าขอให้ทุกคน จงมีโชคมีชัยจงอย่าได้พบเจอกับคำว่า บ่มีบ่ดีบ่ได้ บ่สบายบ่ทันการ โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน เอิ้น
สาธุ
สาธุ
ค่ะ ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขปู่ซุ่มเงียบเมืองหนองบัวบัวค่ะ นี่เป็น ดี เอ็น เอ เก้าค่ะพี่น้องค่ะศูนย์เจ็ดตรงๆค่ะ ค่ะสำหรับ งวดนี้วันที่ หนึ่งกรกฎาคมหกห้าค่ะพี่น้องค่ะแคปหน้าจอไว้เก็บไปพิจารณาค่ะสำหรับ ต่องวดของปู่ซุ่มเงียบเมืองหนองบัวค่ะ ท่านใดชื่นชอบกับพิจารณาหยิบจับลอตเตอรี่ค่ะ ท่านใดขัดกระพานค่ะทางช่องกะ เป็นเพียงสื่อกลางเสนอแนวทางเท่านั้นค่ะ
เดี๋ยวแม่พ่อนบอกหอยอยู่
ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะพี่น้อง
กะ
เอฟ ซีค่ะ
กะแม่พ่อนบอกหอยในห้องน้ำแม่นสิแม่นสีชมพูบ่เรื่องว่าสิอาบน้ำบาดในน้ำบ่มีก็เลย
สำหรับคลิปนี้ทางช่องขอตัวลาไปก่อน ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟซีทุกๆท่าน
ใส่ตัวนี้มาเลย
ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงค่ะ
ได้เต้าน้ำหมาดิ
สวัสดีค่ะ
เป็นคือจังปูน